ทุกคนคะดูความสามารถของต้นโพนะคะ โอ้เขาสามารถขึ้นบนสะพานได้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นโพนะคะ ต้นโพจริงๆนะคะ ขึ้นบนสะพานนะคะ ราวสะพาน เนี่ย โอ้ยความสามารถ ขึ้นในร่องของสะพานนะคะ จะมีร่อง ต้นโพบนสะพานนะคะ ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้น สุดยอดมากอะตรงนู้นเห็นไหมคะ ลิบๆนี่อีกหนึ่งต้นโพนะคะ ที่ขึ้นบนสะพานนะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ แข็งแกร่งที่สุดเลย สามารถขึ้นบนสะพานได้